I'm on the next level, next, next, next level, on the next level. They all trying to catch up to my next level, next, next, next level, on the next level. Check it out, check it out, check it out.
จูน หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ลูกค้าเดินทางมาจากชลบุรีเลยนะครับ ก็เป็นสายไฟตรงรุ่นครับ เดี๋ยวเอาให้ดูติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สายไฟตรงรุ่นครบทุกจุด แล้วทุกจุดก็ไม่มีการตัดต่อสายไฟเลย เวลาสมมุติว่าอยากถอดออกกลับเป็นรถเดิมก็คือแค่ถอดชุดสายไฟออก เสียบกลับคืนเดิมก็จะกลับเป็นค่าเดิมโรงงานเลยทันทีนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย อ๋อลืมบอกคันที่ติดตั้งเป็นกล่อง UltraBOOST นะครับ แล้วก็เปิดปิดได้แรงม้าปลายทางเนี่ยยังไงก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบถึงหกสิบ ตัว แต่ว่าแรงม้าปลายทางเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูพร้อมกันเดี๋ยวผมวัดแรงม้าที่ล้อก่อน แล้วก็จูนด้วยกล่อง UltraBOOST แล้วมาดูกันว่าแรงม้าปลายทางจะเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้เนาะก็เดี๋ยวจะทำการบันทึกแรงม้าลง YouTube ให้ลูกค้าด้วยเพื่อเอาไว้ดูว่ารถตัวเองเนี่ยได้แรงม้ารถเดิมเท่านี้นะ หลังจูนได้แรงม้าสูงสุดเท่านี้นะ อ่าตอนนี้เราวัดแรงม้ารถเดิมกันออกมาแล้วนะครับ ทุกคนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม แรงม้านะครับผมแล้วก็แรงบิด สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะ อันนี้เป็นแรงม้าแบบปิดกล่องที่ลูกค้าใช้งานอยู่ทุกวัน เดี๋ยวเราจะปรับจูนด้วยกล่อง UltraBOOST เหมือนเดิมเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแรงม้าปลายทางจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนต่างแรงม้าจะเพิ่มขึ้นจากเดิมกี่แรงม้านะครับ แรงบิดด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม เรียบร้อยครับ จบอย่างสวยงาม แรงม้าจากรถเดิม หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตัวนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดสิบสาม ตัวเลย เป็น สองร้อยหก ม้านะครับ แล้วก็แรงบิดจาก สามร้อยยี่สิบห้า ก็เพิ่มขึ้นมาอีก โอ้โห เยอะนะเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับผม เฟี้ยวมาก ก็แรงม้าก็ขึ้นทั้ง power band เลย ทั้งชุด torque ก็เช่นกันขนาดกันไปเลยนะครับ พื้นที่ใต้กราฟเพิ่มขึ้นเยอะมากสำหรับคันนี้ ลูกค้าคนไหนนะครับที่อยากเพิ่มแรงม้าแบบปลอดภัยแบบนี้จูนไม่เคนเน้นใช้งานรถเดิมเดิมยังล้อยังติดตั้งได้เลยอ่ะนะครับแล้วก็ได้แรงม้าเยอะขนาดนี้โดยที่ไม่ต้องอัปเกรดอะไรท่อยังท่อเดิมเลย ใครที่อยากได้แรงม้าแบบนี้จูนไม่เคนเน้นใช้งานซิ่งได้ใช้ได้เน้นประหยัดอะไรอย่างเงี้ยพวก หนึ่งจุดเก้า เนี่ยติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับเป็นงานถนัดมากๆยินดีให้บริการเลยนะครับ แล้วก็ราคานะครับอยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็นแบบตัดต่อสายไฟ แล้วก็ถ้าเป็นสายไฟตรงรุ่นจบที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นขึ้น dyno ให้ฟรีลูกค้าที่โทรหาผมติดตั้งกับผมที่สำนักงานใหญ่อะเดี๋ยวขึ้น dyno ให้ฟรีนะครับผมยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมยังไงฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศู ศูนย์แปดแปดเจ็ดสี่หก นะครับ แล้วก็ช่องทางการรับชมรีวิวผ่าน Facebook ก็เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อผ่านไลน์ก็เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้เช่นกันนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณครับ